อ้าวสำหรับคำถามคลิปนี้ มาเช้าเนี่ยก็ดูไม่ทันพอดี ได้เวลารับบาตรก็เลย อัดไปได้สองคลิปคราวนี้เป็นคลิปที่สาม ถามบอกว่าหลวงพ่อครับขอความรู้ครับเวลานั่งสมาธิหลานสองขวบชอบมากวนหลานจะได้รับผลอะไรไหมครับ อืมนี่แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องกรรมและก็วิกรรมและก็วิบากนะกรรมและผลของการกระทำ ก็บอกเจตนาหังภิกขเวกัมมังวาทามิเจตนานั้นมันกรรม มันเป็นธรรมชาติของเด็กนะมันเหมือนกับว่าเป็น อ่าอะไรนะ อ่าธรรมชาติของเด็กแล้วกันเหมือนกับพระอรหันต์เนี่ยที่ว่าท่าน อ่าออกอาการกายกริยาแต่ว่าไม่ประกอบถึงใจ นะก็ยังละสันละนิสัยสันดานอะไรไม่ได้ที่เคยทำซ้ำๆซากๆมาชาชิน เด็กเนี่ยถ้าเกิดมาบางทีจิตใจมันยังสะอาด นะเพราะ <laughs> เพราะว่าไอ้พวกมันไม่เหมือนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยมันสั่งสมมากเข้ามากเข้าความคำว่าสะอาดของเด็กเนี่ยไม่ใช่หมายหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่จิตใจบริสุทธิ์นะ หมายถึงว่าจิตใจมันเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ๆยังไม่ได้ค่อยรับอารมณ์อะไรมาก เพราะนั้นไอ้อาการที่แสดงอาการเสแสร้งอะไรแบบผู้ใหญ่แพรวๆได้รับ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็ยังน้อย ดังนั้นพวกเด็กๆเนี่ยถ้าเรา พามานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแล้วก็จะได้รู้ธรรมเห็นธรรมได้ง่าย จิตใจของเขายัง เหมือนกับว่ายังเป็นเด็กๆมันเป็นแค่อาการของเด็กๆ เพราะฉะนั้นเราก็ลองพิจารณาดูที่ว่าเจตนานั่นแหละเป็นกรรม บุคคลทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นเพราะฉะนั้นการที่จะเป็นกรรมได้นะจะต้องเกิดจากเจตนา จะต้องมีจิตร่วมด้วย คราวนี้เราดูเด็กอะ เด็กๆเล็กๆขนาดสองขวบเนี่ยมันยังไม่รู้เรื่องอะไรนิสัยเด็กๆอุปนิสัยเด็กๆหรือธรรมชาติของเด็กย่อมเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นถ้าเราสมมุติว่าเรากลัวว่าหลานเนี่ยจะได้รับผลของกรรมที่มาก่อกวนเรา นะเราก็ควรที่จะมีการถ้ามีห้องพระก็ปิด ประตูถ้าไม่ให้เข้ามายุ่ง นะหรือเราไปหาสถานที่ถ้าเรากลัวว่าหลานจะมีกรรมก็แบบไปหาสถานที่ที่ว่าหลานกวนไม่ได้ <laughs> นะ เนี่ยถ้าเราคำนึงถึงจุดนั้นนะว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ยเพราะไอ้เรื่องกรรมอะนะ เราก็ดูว่าเจตนาแล้วเป็นกรรมถ้าเจตนามากๆเลยนะมันก็เป็นกรรมที่หนักๆถ้าเจตนาผ่อนลงมาผ่อนลงมาผ่อนลงมาจนกระทั่งเหมือนกับว่า กระทำโดยที่ว่าไม่มีจิตร่วมด้วยก็เรียกว่าไม่เจตนา นะอันนี้ก็เจตนานั่นแหละเป็นกรรมถ้าไม่เจตนาเหมือนงั้นเหมือนรักษาศีลเนี่ย บางทีเราเดินไปเผลอไปเหยียบมดเหยียบแมงมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย อ้าวพอมาลึกๆมาพอมาเห็นอีกทีหนึ่งโอ้โหน่าสงสารในจิตใจเราก็มีความเศร้าหมองแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็แผ่เมตตามัน แต่ถ้าเมื่อเราเดินไปแล้วไปกระทืบมันอย่างนี้เออเป็นกรรมเนี่ยถึงเวลาเวลาปฏิบัติธรรม หรือเรา นะเวลาใดเวลาหนึ่งเมื่อถึงการถึงเวลาไอ้สิ่งเหล่านั้นมันก็จะสนองเรา นะผลของกรรมนั้นจะมากน้อย นะก็ขึ้นอยู่กับวัตถุยื่นอยู่กับเจตนาเหมือนกันเจตนาจะมากน้อยเจตนา ไม่มีเลยเจตนา สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเจตนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเด็กๆนี่มันคงจะไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อยากมากก็เป็นอุปนิสัยหรือว่าเป็นธรรมชาติของเด็ก ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เพราะนั้นถ้ามันก่อกวนเราก็เราก็ถือว่าสิ่งเหล่านี้มันมารมันสิงมาเราก็ใช้วิธีถ้ากลัวจะเกิดกรรมกับลูกหลานเราเราก็ นะ ให้อยู่ห่างๆหรือมีวิหรือมีวิธีการป้องกัน นะไม่ให้เขามารบกวนเราขณะนั่งสมาธิ มันก็มีแค่นั้นเอง นะคือเจตนามากน้อยขนาดไหนเจตนานั่นแหละเป็นกรรม ถ้าไม่เจตนาแล้วก็ไม่เกิดกรรม